เดี๋ยวผมจะ สัมภาษณ์คุณป้านะ จะดูวิธีการปลูกเขาเรียกว่ามันอะไรนะ
มันฝรั่ง
มันฝรั่ง ซึ่งมันก็อร่อยแต่มันจะมีอีกมันหนึ่งที่มันเป็นมันทางเหนือมันอะไรที่มันหวานหวาน วันนั้นผมมาซื้อมันอร่อยมากเลยไม่มัน เป็นมันอะไรอันนี้มันฝรั่งอะ
เอ๊ะวันนั้นมาซื้อ
ไม่แน่ใจนะ คุณป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อป้าลี
ป้าลีสวัสดียินดีที่ได้รู้จักนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่องริโชคจะพามาดู ผลไม้ของชาวเขาเนาะ ป้าเผ่าอะไร เป็นมงนะมงวันนั้นผมเคยมาซื้อทางเนี้ยร้านเนี้ยก็วันนี้ไม่มาแล้วผมมาเย็นแล้วอร่อยมากเลยสุดๆเดี๋ยวจะสัมภาษณ์คุณป้านะครับ อันนี้คือมันอะไรครับผมอันนี้เดี๋ยวนิดนึงนะผมจำผิดตอนแรกผมจะมาเอาว่าจะเอานี้ไปปลูกมันไม่ใช่นี่มันมันเทศ
เราไป
มันบดใช่ไหม
ใช่เดี๋ยว
ส่วนอันนี้คือมันทาง คนชาวเขา
ก่อนด้านเดี๋ยวถามชื่อคนนี้ก่อนว่าชื่ออะไร
เดี๋ยวป้าลีไปถามก่อนแป๊บหนึ่ง ภาษามงก็มี ก็ตรงนี้จะเป็นตลาดซึ่งวันนี้มีเหลือไม่กี่ร้านร้านเสื้อผ้าย้ายไปแล้ว ผมจะมาดูเสื้อผ้า ตลาดตรงนี้อยู่ที่ข้างห้างโลตัส อำเภอแม่แตง ตรงนี้คือตลาดแม่มาลัยพลาซ่านะครับริโชคพาเที่ยวนะครับผม ก็ ตลาดเนี้ยในบางวันเนี่ยจะมีร้านค้ารอบเลยนะเยอะเลย ตอนนี้ก็มีอยู่เห็นไหมจะเป็นร้านค้าที่เป็นพวกชาวเขา
เขาเรียกว่ามันเทศ
มันเทศ
เขาเรียกใช่ใช่เขาเรียกว่ามันเทศมันเทศแครอทมัน
มันเทศแครอท ผมก็วันนั้นซื้อไปกินแล้วติดใจ จะดูว่าใช่เปล่าไม่แน่ใจ
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้
คิดว่าใช่เนาะ
ใช่ตัวนี้ค่ะ
หรอ
เพราะเราขายประจำด้วยกัน แต่ถ้าเป็นตัวนี้น่ะมัน ตัวนี้ตัวที่เขาไปทำเป็นมันบดหรือทำไอ้เฟรนช์ฟรายทำ ไอ้อะไรนะ
แต่ผมก็จำได้ว่าวันนั้นที่มาซื้อลูกมันก็จะกลมๆอะนะ
ใช่
กลมๆอ้วนๆอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ใช่ไงอย่างนี้แหละ
อ๋อแล้วอย่างนี้ปลูกยากไหมป้า
ไม่ยากหรอก อันนี้นะ อันนี้เอาไปปลูก เอาไปปลูกให้มันขึ้น
ปลูกยังไงครับผม
ไป ขุดเป็นร่องเป็นร่องนะคะเอาดินขึ้นแล้วก็เอานี้ฝังเข้าไปฝังเอาดินกลบนะคะแล้วก็
ครับ
รดน้ำ
กบลึกไหม
ก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ค่ะ
เอาดินถึงแค่ไหนมิดเลยไหม
มิดค่ะต้องมิดค่ะต้องมิดใช่ใช่
มิดเลยนะ เท่ากันพอดี
แต่ใช่ต้อง
อ่ะสมมติตั้งอย่างนี้ใช่ไหมหรือตั้งยังไง
อ๋อวางอย่างนี้เลยค่ะ
วางนอนๆเหรอ
ใช่วางนอนอย่างนี้เลยค่ะแล้วมัน
วางกับดิน
ใช่ขุด
แล้วดินก็พอดีเลย
อย่างนี้นะ
อ่ะ
เราเอาเราเอาดินเนี่ยขึ้นเป็น ขึ้นเป็นเอา
จากพื้นขึ้นมา
ใช่เราเอาดินเนี่ย
ประมาณเท่าไหร่หนึ่งฝ่ามือ
ใช่ใช่ขึ้นมาเราเอาดินขึ้นมาเป็นอย่างนี้สันเสร็จแล้วเราก็ เอาขุดอันนี้ใช้จอบขุดเข้าไปเป็น แล้วก็เอาเนี่ยฝังเข้าไป กบให้มิดเลยนะให้หนาหน่อยแล้วก็
อ่า ครับ
มันจะขึ้น เป็นแถวก่อนแล้วเราจึงค่อย เอาตัวเนี้ย เอายอดมันไปเสียบ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
มันจะมีรากด้วยแล้ว
ยังไม่มีราก
ยังไม่มีราก
เหมือนเราเด็ดไอ้ยอดผักบุ้งอ่ะ
ไปปักชำ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวมันจะเกิดรากเอง
ใช่มันเกิดรากเองแล้วมันก็จะออกมาตรงที่นั่นมันไม่เหมือนในที่ตัวของพื้นบ้านเราเมื่อก่อนนี่เราเอาเถามันไปฝังใช่ไหม
อ๋อ ครับ
แล้วมันจะขึ้นขึ้นขึ้นใช่ไหมแต่ว่า
อืม
ตัวเนี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
เราเอายอดมันไปเสียบแล้วมันก็จะขึ้นแล้วมันก็พอยอดมันเป็นใช่ไหมมันก็จะออกเป็นเถายาวๆไปแล้วมันก็จะออกลูกเป็นพวนหนึ่งข้างในเนี่ยแล้วเราเวลา
อย่างอันนี้จะได้สักกี่ลำต้น
โอ้ ถ้าเราดูแลดีๆใส่ปุ๋ยให้มันดูดีรดน้ำได้น้ำตลอดมันก็จะออกแล้วมันเราเด็ดยอดไปมันก็จะแตกแตกแตกเป็นพุ่มใหญ่ๆไม่มาใหม่แต่เถามันยังไม่ตายไงเถามันจะไม่ตาย
มันก็จะมาใหม่ เผาจะไม่ตาย
อ่า
และในหนึ่งอันเนี้ยพอมันงอกปุ๊บเนี่ย
ตัวนี้มันก็จะ ไม่รู้ว่ามันเน่าเปล่าไม่เคยรู้ไม่
ไม่รู้
ไม่รู้
เอามากินต่อได้หรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้แล้วน่าจะไม่ได้แล้วมั้ง
อ๋อ อ๋อแต่ว่า
ใช่ มันจะ แล้วยอดของมันอ่ะ
ในหนึ่งอันนี้ก็คือขึ้นหลายอันเลยหลายต้นเลย
ใช่ น่าจะขึ้นหลายต้นยังไม่เคยเมื่อก่อนเคยปลูกตัวนี้แต่จำไม่ได้แล้ว
คิดว่าเหมือนกัน
น่าจะเหมือนกัน
อันนี้มันอะไร
มันญี่ปุ่นมันม่วนญี่ปุ่น
คนมองเรียกว่าอะไรครับ
กอด้าง
ก่อด้าง
กอด้าง
ก่อด้าง แล้วอันนี้มันบดมันเทศ
ใช่
คนมองเรียกว่า
กอย่าหยือ กอย่าหยือ
กอย่าอยู่ และอันนี้ มันม่วง
ก่อนช้าง ก่อนช้าง
ป่อน
ก่อนช้าง
ก่อนฉาง
ก่อ
ก่อฉางโอ้ภาษายากเนาะ ไม่คุ้นเคยผมไม่ใช่คนภูเขา
จ้ะ
อันนี้ขายยังไงครับผม
โลละ35
35วันนี้วันที่30 เมษายน 2567นะร้านนี้แหละครับโลอะไรครับ
ราคาเดียวกัน
35และอันนี้
ราคาเดียวกัน
เหมือนกัน และการปลูกอ่ะถามอันนี้ไปด้วยแหละมันเทศปลูกยังไง
ต้องตัด
ต้องตัดให้เป็นอย่างเงี้ยนะ
เป็นชิ้น ใช่ใช่นี่ตาของมัน
นี่
ใช่
ตอนแรกเป็นลูกนะให้ตัดเป็นชิ้นอย่างนี้นะ
ใช่ ใช่
พอตัดอย่างนี้ปุ๊บทำไงต่อครับ
เนี่ยเราดูเนี่ยมันมีตาตรงเนี้ยเราเอาไปปลูกแล้วมันก็จะขึ้น
แล้วต้องทำเหมือนอันนี้ไหม
อ่า
ที่แบบว่าพูนดินขึ้นมาไม่นี่ระดับดิน
ไม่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  ใช่ ขุดใช้จอบขุดเลย แล้วก็เอานี้ฝังเข้าไป แล้วปลูกแล้วรดน้ำตลอดมันก็จะขึ้นเป็นต้นนะคะ นี่จะไม่เป็นเถา
อ๋อก็คือต้องอยู่ในนี้เลย
ใช่แล้วมันจะขึ้นเป็นต้น
ครับ
ตัวนี้เน่าไปแล้วมันจะขึ้นเป็นต้นแล้วมันก็จะออกลูก อยู่ในดินแล้วเราเวลาเราถอนเราก็ดึงมันออก
ครับผม ครับ แล้วนานไหมกว่ามันจะงอก
ก็หลายวันอยู่นะ
หลายวันละอันเนี้ยต้นเนี้ย
ก็ ต้องคอยเอาเหมือนกันค่ะ
หลายวัน
ต้องได้น้ำตลอด
ต้องได้น้ำตลอด
รดน้ำให้มันชุ่ม
แต่นี่ไม่ต้องตัดวางไปเลยแต่อันนี้วางระดับดินไม่ขึ้นเหรอครับ
ใช่ใช่ ไม่ขึ้นถ้าวางไว้บนดินเฉยๆมัน
ไม่ใช่หมายถึงว่าสมมุติไม่ต้องพูนดินขึ้นมา
อ๋ออันนี้ตอนนี้ไม่ต้องก็ได้แค่ขุดแล้วก็เอากลบไว้เฉย
วางไว้ที่ดินก็ได้ ต้องพูนดินขึ้นมาไหม
ๆไม่ต้องคลุมก็ได้
ลองวางเท่าระดับดินเดิม
แต่ ใช่ใช่ขุดเลยขุดแล้วเอามันฝังไว้แล้วรดน้ำบ่อยๆมันก็จะ
แต่ก็คือผิวดินให้เท่ากับเปลือกมันตรงนี้หรือว่ากบไปเลย
ใช่ กลบไปเลยค่ะกลบไปเลย
กบไปเลย
ใช่แล้วมันก็จะขึ้นแล้ว แล้วมันก็จะแตกหน่อออกมาใช่ไหมแตกหน่อออกมาแล้ว
แล้วก็ตัดหน่อ
ใช่แล้ว
แต่ตัดหน่อให้ถึงตรงนี้เลยนะ
ใช่มันจะออกเป็นเถาค่ะเถายาวๆเลยค่ะ
อ๋อแล้วมันมีรากไหม
ไม่ มีค่ะมีแต่เราไม่ต้องเอาตรงนั้นนะ เราจะเด็ดย่อมันประมาณสักขนาดเนี้ยเหมือนที่เราเด็ดไอ้ ผักบุ้งอ่ะ
ก็คือเด็ดแค่ปลาย
ใช่
ประมาณคืบหนึ่ง
ใช่ใช่ประมาณ
แค่นั้นเอาไปปัก
ใช่ ใช่คืบหนึ่งคืบกว่านี่แหละแล้วเราก็เอามันไปเสียบเราเอาดินคลุมเป็นสารอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เอานี่ไปเสียบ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 แค่นั้น
ครับผม
จ้ะ
เดี๋ยวผมจะลองไปปลูกดูนะ
จ้ะ
<laughs>
แล้วรดน้ำให้มันชุ่มตลอดทุกวันเนาะให้มันชุ่มแล้วก็ มันก็จะติดเร็วแล้วมันก็จะออกลูกเร็ว
ได้ ได้ร้านคุณป้านะขายทุกวันเลยไหม
ขายทุกวัน
อยู่หน้าร้าน CX Plus นะ ข้างถนนใหญ่เลยเนี่ย มาอุดหนุนได้มาอุดหนุนได้ขอบคุณคุณป้าลีมากเลยนะครับ
ค่ะ
และภาษามงป้านี่เขาพูดว่าไง
โอเจ้า
อะไรนะ
อัวเจ้า
โหพูดยากเหลือเกิน
พูดยาก
อีกทีสิ
อัวเจ้า อัว
ไอ้คำแรกเนี่ยได้อยู่กลัว
อัวอัว
กลัวแล้วก็อะไร
อัวเจ้า
เจ้า
อืม
กลัวเจ้าแปลว่าป้าแล้วลุงอ่ะ
แปลว่าไม่อัวเจ้าแปลว่าขอบคุณ
อ้าวผมถามคำว่าป้าป้าป้า
อ๋อป้า เนี่ยตาย
ฮะ
เนี่ยตาย
เนี่ยตาย เนี่ยตาย แล้วลุงอ่ะ
ลุงเหย่อ
ฮะ
เหย่อ
โอ้เยี่ยว
เหย่อเหย่อ
เยี่ยว
อืม
<laughs> พูดยาก แล้วพี่ล่ะครับพี่
พี่ตีเรา
ตีเรา ตีเราแล้วน้องอ่ะ
กือ
กือ แล้วคำว่าฝาแฝด
มีหย่อนใจ
อะไรนะ
มีหย่อนใจ
มีหยวน
ใจ
มีหยวนใจ มีหยวนใจภาษามง ขอบคุณคุณป้ามากเลยเดี๋ยวผมจะลองไปปลูกดูนะครับผมขอบคุณมากครับ
อธิบายยังไงเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายนะ
อันนี้คือมันอะไรครับผมอันนี้เดี๋ยวนิดนึงนะผมจำผิดตอนแรกผมจะมาเอาว่าจะเอานี้ไปปลูกมันไม่ใช่นี่มันมันเทศ
รอแป๊บ
มันบดใช่ไหม
ใช่เดี๋ยว
ส่วนอันนี้คือมันทาง คนชาวเขา
ขอด้านเดี๋ยวถามชื่อคนนี้ก่อนว่าชื่ออะไร
เดี๋ยวป้าลีไปถามก่อนแป๊บหนึ่ง ภาษาม้งก็มี ก็ตรงนี้จะเป็นตลาดซึ่งวันนี้มีเหลือไม่กี่ร้านร้านเสื้อผ้าย้ายไปแล้ว ผมจะมาดูเสื้อผ้า ตลาดตรงนี้อยู่ที่ข้างห้างโลตัส อำเภอแม่แตง ตรงนี้คือตลาดแม่มาลัยพลาซ่านะครับริโชคพาเที่ยวนะครับผม ก็ ตลาดเนี้ยในบางวันเนี่ยจะมีร้านค้ารอบเลยนะเยอะเลย ตอนนี้ก็มีอยู่เห็นไหมจะเป็นร้านค้าที่เป็นพวกชาวเขา
เขาเรียกว่ามันเทศ
มันเทศ
เขาเรียกใช่ใช่เขาเรียกว่ามันเทศมันเทศแครอทมัน
มันเทศแครอท ผมก็วันนั้นซื้อไปกินแล้วติดใจ จะดูว่าใช่เปล่าไม่แน่ใจ
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้
คิดว่าใช่เนาะ
ใช่ตัวนี้ค่ะ
หรอ
เพราะเราขายประจำด้วยกัน แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยมัน ตัวนี้ตัวที่เขาไปทำเป็นมันบดหรือทำไอ้เฟรนช์ฟรายทำ ไอ้อะไรนะ
แต่ผมก็จำได้ว่าวันนั้นที่มาซื้อลูกมันก็จะกลมๆอ่ะนะ
ใช่
กลมๆอ้วนๆอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ใช่ไง
อ๋อแล้วอย่างนี้ปลูกยากไหมป้า
ไม่ยากหรอก อันนี้นะ อันนี้เอาไปปลูกให้มันขึ้น
ปลูกยังไงครับผม
ไป ขุดเป็นร่องเป็นร่องนะคะเอาดินขึ้นแล้วก็เอานี้ฝังเข้าไปฝังเอาดินกลบนะคะแล้วก็
ครับ
รดน้ำ
กบลึกไหม
ก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ค่ะ
เอาดินถึงแค่ไหนมิดเลยไหม
มิดค่ะต้องมิดค่ะต้องมิดใช่ใช่
มิดเลยนะ เท่ากันพอดี
แต่ใช่ต้อง
อ่ะสมมติตั้งอย่างนี้ใช่ไหมหรือตั้งยังไง
อ๋อวางอย่างนี้เลยค่ะ
วางนอนๆเหรอ
ใช่วางนอนอย่างนี้เลยค่ะแล้วมัน
วางกับดิน
ใช่ขุด
แล้วดินก็พอดีเลย
อย่างนี้นะ
อ่ะ
เราเอา เราเอาดินเนี่ยขึ้นเป็น เอา
จากพื้นขึ้นมา
ใช่เราเอาดินเนี่ย
ประมาณเท่าไหร่หนึ่งฝ่ามือ
ใช่ใช่ขึ้นมาเราเอาดินขึ้นมาเป็นอย่างนี้สานเสร็จแล้วเราก็
อ่า
เอาขุดอันนี้ใช้จอบขุดเข้าไปเป็น แล้วก็เอาเนี่ยฝังเข้าไป กบให้ มิดเลยนะให้หนาหน่อยแล้วก็
อ่า ครับ
มันจะขึ้น เป็นขาวก่อนแล้วเราจึงค่อย เอาตัวเนี้ย เอายอดมันไปเสียบ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
มันจะมีรากด้วยแล้ว
ยังไม่มีราก
ยังไม่มีราก
เหมือนเราเด็ดไอ้ยอดผักบุ้งอ่ะ
ไปปักชำ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวมันจะเกิดรากเอง
ใช่มันเกิดรากเองแล้วมันก็จะออกมาตรงที่นั่นมันไม่เหมือนในที่ตัวของพื้นบ้านเราเมื่อก่อนนี่เราเอาเถามันไปฝังใช่ไหม
อ๋อ ครับ
แล้วมันจะขึ้นขึ้นขึ้นใช่ไหมแต่ว่า
อืม
ตัวเนี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
เราเอายอดมันไปเสียบแล้วมันก็จะขึ้นแล้วมันก็พอยอดมันเป็นใช่ไหมมันก็จะออกเป็นเถายาวๆไปแล้วมันก็จะออกลูกเป็นพวนเลยข้างในเนี่ยแล้วเราเวลา
อย่างอันนี้จะได้สักกี่ลำต้น
โอ้ ถ้าเราดูแลดีๆใส่ปุ๋ยให้มันดูดีรดน้ำได้น้ำตลอดมันก็จะออกแล้วมันเราเด็ดยอดไปมันก็จะแตกแตกแตกเป็นพุ่มใหญ่ๆไม่มาใหม่แต่เถามันยังไม่ตายไงเถามันจะไม่ตาย
มันก็จะมาใหม่ เผาจะไม่ตาย
อ่า
และในหนึ่งอันเนี้ยพอมันงอกปุ๊บเนี่ย
ตัวนี้มันก็จะ ไม่รู้ว่ามันเน่าเปล่าไม่เคยรู้ไม่
ไม่รู้
ไม่รู้
เอามากินต่อได้หรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้และน่าจะไม่ได้แล้วมั้ง
อ๋อ อ๋อแต่ว่า
ใช่ มันจะ และยอดของมัน
ในหนึ่งอันนี้ก็คือขึ้นหลายอันเลยหลายต้นเลย
ใช่ น่าจะขึ้นหลายต้นยังไม่เคยเมื่อก่อนเคยปลูกตัวนี้แต่จำไม่ได้แล้ว
คิดว่าเหมือนกัน
น่าจะเหมือนกัน
อันนี้มันอะไร
มันญี่ปุ่นมันม่วนญี่ปุ่น
คนมองเรียกว่าอะไรครับ
กอด้าง
ก่อด้าง
กอด้าง
ก่อด้าง แล้วอันนี้มันบดมันเทศ
ใช่
คนมองเรียกว่า
กอย่าหยือ กอย่าหยือ
กอหญ้าอยู่ และอันนี้ มันม่วง
ก่อนช้าง ก่อนช้าง
ป่อน
ก่อนช้าง
ก่อนฉาง
ก่อ
ก่อฉางโอ้ภาษายากอยู่ ไม่คุ้นเคยผมไม่ใช่คนภูเขา
จ้ะ
อันนี้ขายยังไงครับผม
โลละ35
35วันนี้วันที่30 เมษายน 2567นะร้านนี้แหละครับโลอะไรครับ
ราคาเดียวกัน
35และอันนี้
ราคาเดียวกัน
เหมือนกัน และการปลูกอ่ะถามอันนี้ไปด้วยแหละมันเทศปลูกยังไง
ต้องตัด
ต้องตัดให้เป็นอย่างนี้นะ
เป็นชิ้น ใช่ใช่นี่ตาของมัน
นี่
ใช่
ตอนแรกเป็นลูกนะให้ตัดเป็นชิ้นอย่างนี้นะ
ใช่ ใช่
พอตัดอย่างนี้ปุ๊บทำไงต่อครับ
เนี่ยเราดูเนี่ยมันมีตาตรงเนี้ยเราเอาไปปลูกแล้วมันก็จะขึ้น
แล้วต้องทำเหมือนอันนี้ไหม
อ่า
ที่แบบว่าพูนดินขึ้นมาไม่นี่ระดับดิน
ไม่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  ใช่ ขุดใช้จอบขุดเลยแล้วก็เอานี้ฝังเข้าไปแล้วปลูกแล้วรดน้ำตลอดมันก็จะขึ้นเป็นต้นนะคะนี่จะไม่เป็นเถา
อ๋อก็คือต้องอยู่ในนี้เลย
ใช่แล้วมันจะขึ้นเป็นต้น
ครับ
ตัวนี้เน่าไปแล้วมันจะขึ้นเป็นต้นแล้วมันก็จะออกลูก อยู่ในดินแล้วเราเวลาเราถอนเราก็ดึงมันออก
ครับผม
อืม
ครับ แล้วนานไหมกว่ามันจะงอก
ก็หลายวันอยู่นะ
หลายวันละอันเนี้ยต้นเนี้ย
ก็ ต้องคอยเอาเหมือนกันค่ะ
หลายวัน
ต้องได้น้ำตลอด
ต้องได้น้ำตลอด
อืม รดน้ำให้มันชุ่ม
แต่นี่ไม่ต้องตัดวางไปเลยแต่อันนี้วางระดับดินไม่ขึ้นเหรอครับ
ใช่ใช่ ไม่ขึ้น ถ้าวางไว้บนดินเฉยๆมัน
ไม่ใช่หมายถึงว่าสมมุติไม่ต้องพูนดินขึ้นมา
อ๋อ อันนี้ตอนนี้ไม่ต้องก็ได้ แค่ขุดแล้วก็เอากลบไว้เฉย
วางไว้ที่ดินก็ได้ ต้องพูนดินขึ้นมาไหม
ไม่ต้องพูนก็ได้
ลองวางเท่าระดับดินเดิม
ใช่ใช่ขุดเลย ขุดแล้วเอามันฝังไว้แล้วรดน้ำบ่อยๆ มันก็จะ
แต่ก็คือผิวดินให้เท่ากับเปลือกมันตรงนี้หรือว่ากลบไปเลย
ใช่ กลบไปเลยค่ะ
กลบไปเลย
ใช่ แล้วมันก็จะขึ้น แล้วมันก็จะแตกหน่อออกมาใช่ไหมแตกหน่อออกมา
แล้วก็ตัดหน่อ
ใช่แล้ว
แต่ตัดหน่อให้ถึงตรงนี้เลยนะ
ใช่มันจะออกเป็นเถาค่ะเถายาวๆเลย
อ๋อ แล้วมันมีรากไหม
ไม่มีค่ะมีแต่เราไม่ต้องเอาตรงนั้นนะ เราจะเด็ดยอดมันประมาณสักขนาดเนี้ยเหมือนที่เราเด็ดไอ้ผักบุ้งอ่ะ
ก็คือเด็ดแค่ปลาย
ใช่
ประมาณคืบหนึ่ง
ใช่ใช่ประมาณ
แค่นั้นเอาไปปัก
ใช่คืบหนึ่งคืบกว่านี่แหละ แล้วเราก็เอามันไปเสียบ เราเอาดินปูนเป็นสันอย่างนี้ใช่ไหมก็เอานี่ไปเสียบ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 แค่นั้น
ครับผม เดี๋ยวผมจะลองไปปลูกดูนะ
จ้ะแล้วรดน้ำให้มันชุ่มตลอดทุกวันเนาะให้มันชุ่มแล้วก็ มันก็จะติดเร็วแล้วมันก็จะออกลูกเร็ว
ได้ร้านคุณป้านะ ขายทุกวันเลยไหม
ขายทุกวัน
อยู่หน้าร้าน CX Plus นะ ข้างถนนใหญ่เลยเนี่ย มาอุดหนุนได้มาอุดหนุนได้ ขอบคุณคุณป้าลีมากเลยนะครับ
ค่ะ
และภาษาม้งป้านี่เขาพูดว่าไง
ua tsaug.
อะไรนะ
Ua tsaug.
โหพูดยากเหลือเกิน
ยาก
อีกทีสิ
Ua tsaug.
โอ้โหไอ้คำแรกเนี่ยได้อยู่กัว
Ua.
กัวแล้วก็อะไร
Ua tsaug.
เจ้า
อืม
กัวเจ้า แปลว่าป้า แล้วลุงอ่ะ
ไม่ ua tsaug แปลว่าขอบคุณ
อ้าว ผมถามคำว่าป้า ป้า ป้า
ป้า Niam tais.
ฮะ
Niam tais.
Niam tais Niam tais แล้วลุงอ่ะ
ลุง yawm.
ฮะ
Yawm.
โอ้ yawm.
Yawm yawm.
Yawm <laughs> พูดยากแล้วพี่ล่ะครับพี่
พี่ tij laug.
Tij laug Tij laug แล้วน้องอ่ะ
Kwv.
Kwv แล้วคำว่าฝาแฝด
Me nyuam ntxhais.
อะไรนะ
Me nyuam ntxhais.
Me nyuam
Ntxhais.
Me nyuam ntxhais Me nyuam ntxhais ภาษาม้ง ขอบคุณคุณป้ามากเลย เดี๋ยวผมจะลองไปปลูกดูนะครับผม ขอบคุณมากครับอ๋อวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะ เกี่ยวกับการปลูกอะไรนะมันอะไรนะ มันส้ม แล้วภาษา
ด้างก่อด้าง
ก่อด้าง ก่อด้างหรือมันส้ม ซึ่งมันอร่อยมากนะ ถ้าใช่ที่ผมเคยซื้อนะ ผมลืมแล้ว
นี่แหละ
แล้วก็อันนี้ก็คือมันม่วง
ใช่
แล้วก็มันเทศมันบดที่เรารู้จักกันทั่ว ๆ ไป
คือ
ที่ไปกินในร้านอะไรต่ออะไรที่พวกนี้จะเป็นฝรั่งชอบทำเนาะขอบคุณคุณป้ารีมากเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ